สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ softpomzchannel วันนี้นะคะซอฟก็จะกลับมากับการ review จ้าดา gashapon part ที่ 2 นะคะ ตามที่สัญญากันเอาไว้เรียบร้อย วันนี้ก็จะมา part 2ต่อเลยนะคะ ไม่เสียเวลาเราเริ่มกันเลยค่ะ ตาดาได้อะไร นี่ก็บอกก่อนนะ ตั้งแต่ตอนนั้นยันตอนนี้ก็ยังไม่ได้แกะ นี่เพิ่งจะมาแกะไปด้วยกันเลยนะคะเนี่ย ตื่นเต้นอะตาดา พร้อมยัง กรึดกรึดอ้าวยังไม่ <laughs> มีสกอตเทปอีกด้านหนึ่งหรอ ไม่เห็นไง ออกไหมออกไหมออกออกหนึ่งสองสาม ตาดา มันคืออะไรอ่ะ นี่เลย เฮ้ย น่ารัก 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 ดูนี่ ดูนี่ มันเป็นหนูแฮมสเตอร์ มันเป็นเซตเดียวกันกับที่มีน้องหนูตกน้ำปะเอ้าไม่ใช่น้องหนูตกน้ำหรอ แต่เป็นหนูแฮมสเตอร์เหมือนกัน น่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวจริงๆดีกว่านะ มันน่ารักน่ารู้มาก แหม ได้เป็นแท่นไอเนี้ยใช่ไหม เขาเรียกแท่นอะไรนะ แท่นบูชาเวลาเรา ซื้อของไหว้จากญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะมีแบบเป็นแท่นไหว้อะค่ะ เฮ้ยน่ารัก ดูมันกระเด็นทำไม ติดสกอตเทปไม่ไปไม่ไปฉันไม่ไป ออกมาเถอะนะ ไม่มีใครทำร้ายเธอหรอก นี่ น่ารักมากเลยอะอันนี้คือก้อนอะไรหรอ โมจิหรอ อะไรอะซาลาเปา แล้วก็มีนี่เป็นแท่นวาง น่ารักมากนะคะ เพียงแค่เราวางไว้แบบนี้ อันนะ เสร็จแล้วก็เอาซาลาเปาวางไว้แบบนี้ อันนะ แล้วก็เอาหนูแฮมสเตอร์ของเรา ดูสิ อยากให้ดูใกล้ๆ มันน่ารักมากเลยอะดูตูดมันสิ ตูดน่ารัก โอเคค่ะ แล้วก็ว่างนะคะ แล้วเราก็จะได้ เต้นเต้นเต้นแท่นบูชาหนูแฮมสเตอร์ เฮ้ยมันกลมดุกดิกน่ารักมากเลยอะหุยดูหน้ามันนี่โอ้ยน่ารัก ลูกต่อมา เจอปะปะตึ นี่ <laughs> มันคืออะไรอุชปะตึยนะ ได้อะไรล่ะอันนี้ เราต้องแกะนะคะ พร้อมหรือยัง 1 2 3เฮ้ยบัสไลเยียบัสไลเยียสู่ความว่างว่างอันไกลโพ้นรู้จักไหมนี่ทำอะไรเหรอ คุกเข่าขอแต่งงานเหรอทำไมมันน่ารักจังอ๋อเนอะใช่ไหม เฮ้ยมันน่ารักมากอยากให้ดูใกล้ๆนะคะทำอะไรเหรอ อันนี้คือทำอะไร ขอดูแป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อ มันเป็นที่จับสายไฟค่ะ นี่ เดี๋ยวเราต้องสาธิตนิดนึง นี่เลยสายชาร์จสายไฟนะคะ อันนี้สายชาร์จ iPhone เน่ามากนี่เลย เราก็เพียงแค่ให้เขาทำภารกิจนะคะ เป็นการจับสายไฟ นี่ไง เขาก็จะแบบเหมือนพนักงานดับเพลิง นี่ได้แล้วจ้าดา นี่เลยจับสายไฟนะสายชาร์จ iPhone แล้วเราก็เสียบชาร์จปุบปับปุบปับได้โดยที่มีบัสไลเยียนะคะ เป็น The Guardian of สายชาร์จ <laughs> เป็นผู้ปกป้องของสายชาร์จ หรือเราจะเอามาเล่นสนุก จุงยิงจุงยิงเป็นอุ้ย <laughs> ทำไมมันเกี่ยวอย่างนั้นหนู ขอโทษบัสไลเยียหัวแตกเลยโอเคค่ะบัสไลเยียนั่งประจำการตรงนี้นะคะบัสไลเยียผ่านไปลูกต่อมาอโชโน อะไรอะลูกสีแดงแรงฤทธิ์น่ารักกรุบกริบจิบุจิบินะคะเดี๋ยวนะข้างในจะเป็นอะไรเทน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  อะไรอะมันเป็นหมวกแมวนี่เลยเฮ้ยน่ารักกรุบกริบเฮ้ยได้หมวกใส่ให้แมวแต่แมวมะลิไม่อยู่ด้วยนะตอนนี้นะคะงั้นเดี๋ยวนี้ค่ะตัดเป็น CG ใส่หน้ามะลิเข้าไปได้ไหมคะ
It's the motherfucking Eagle Double G.
น่ารักเก๋ๆนะคะเดี๋ยวเอาไว้กลับถึงบ้านแล้วค่อยให้มะลิใส่โอ้ดีเนาะลูกต่อมาค่ะ อุ้ยหยิบมาสองลูกทำไมเอาไงเดีย จำจีมาเขือเปาะแปะกาทอดน้ำไปพันวันนั้นที่ลองวู้โอเคอันนี้พร้อมหรือยังจะเปิดแบบ extreme ตื่นเต้น เพิ่งหลุด เฮ้ยอะไรอะ อะไร กูเดทามะแต่ทำไมตัวเป็นเรียวเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะ นี่คือกูเดทามะใช่ไหมเฮ้ยเป็นกูเดทามะแต่ซอฟไม่ได้กูเดทามะแบบนั้นน่ะซอฟได้แบบนี้คืออะไรเกิดมาเพิ่งเคยจะพานพบทำไมกูเดทามะฉันผอมเพรียวอย่างนี้ล่ะ นี่สงสัยจริงๆอะไรอะทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้ล่ะโอ้ยดูท่านอนมัน ขี้เกียจอันนี้คือเป็นร่าง transform มาใช่ไหมกลายเป็นคนที่สำคัญร่องตูดยังอยู่นะ <laughs> ร่องตูดยังอยู่ค่ะโอ้นี่คือกูเดทามะเวอร์ชันหน้าตาเป็นคนหน้าตายังขี้เกียจไม่เปลี่ยนเลยแล้วอันนี้มันต่อยังไงอ๋อนี่ค่ะมันมีรูเห็นไหม จะมีรูที่แขน แล้วก็มีรูตรงนี้เป็นติ่งขึ้นมา แล้วเราก็ประกบเข้าด้วยกัน นี่ค่ะแล้วตรงหัวก็จะมีเหมือนกันเห็นไหมคะ เป็นรูกับแง่ง รูกับแง่งที่หัวแล้วเราก็ประกบเลยค่ะฮึจ้า คืออะไรอะเสร็จแล้ว ว้า ขอโทษมันหลุดอ่ะเดี๋ยวนะ มันไว้ทำอะไรก็ไม่รู้แต่เสร็จออกมาแล้วมันเป็นแบบนี้ <laughs> ถ้านอนมันเลือดเน่ามากคือถ้านอนมันแล้วล่องตูดก็เห็นชัดมาก นี่ผ่านไปนะคะสำหรับกูเดทามะเวอร์ชันผอมเพรียวเคียวโปเต้ ต่อมาค่ะเจอ ได้อะไรอะลูกสีแดงอีกแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว1 2 3จ้าดา นี่อะไรก็ไม่รู้ดู อุ้ยรู้สึกได้ว่าเหมือนเห็นหน้าแมวเฮ้ยใช่จริงด้วยอะมันเป็นแมวเป็นแมวอะชอบแมวนะคะซอฟเป็นทาสแมวปฏิญาณตนเป็นทาสแมวเรียบร้อยตั้งแต่เอามะลิเข้าบ้านนะคะเฮ้ยเหมือนมะลิมากเลยอะนี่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 เลย เฮ้ยน่ารักเป็นน้องแมวนอน เหมือนมะลิมากเลยดูสิ เงี้ยวเงี้ยวและที่สำคัญไม่ได้มาแต่แมวค่ะโน้ตบุ๊กก็มานี่แล้วเขาก็ออกแบบมาให้พอวางโน้ตบุ๊กแล้วใช่ไหมคะน้องแมวตัวนี้ก็ก่อกวนแปะ <laughs> ฉันเป็นเจ้าของนะเหมือนมะลิมากเลยน้องให้ดูใกล้ๆแล้วชิ้นงานมันน่ารักมากอะละเอียดนะคะแล้วท่านอนนางก็แรดมากเลยดูสิอันนี้น่ารักโอเคได้เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ผ่านไปโอเคแล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาสู่ gashapon ลูกสุดท้ายแล้วปรบมือ ชะเด ปัจจุบันอุ้ย <laughs> พุ่งออกมาเลยนี่มันรู้ตัวเปิดตัวอลังการยิ่งใหญ่เล่นใหญ่มากเฮ้ยคืออะไรหรอไม่เคยพบไม่เคยเห็นนี่อะไรอ่ะ วิเป็นพวงกุญแจ เอ๊ะหรือเปล่า เอ๊ะไม่ใช่ อ้าวไม่ใช่พวงกุญแจเหรอ อ้าวแล้วมีไว้ทำไมอ่ะมีไว้ทำไมอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ๋อ เป็นที่คั่นหนังสือ น่ารักมากเลยเป็นที่คั่นหนังสือนะคะก็คือไอ้เส้นๆเนี่ยคาดตรงตัวหนังสือของเราใช่ไหมแล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบตุ๊กตาโผล่ไว้อยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซอฟได้ตัวเวอร์ชั่น อะไรล่ะนอนดูนี่ นอนค่ะ แล้วก็มีหนังสือโปะหน้า สภาพเหมือนตอนซอฟกำลังจะอ่านหนังสือสอบ final หรือ midterm <laughs> สภาพนี้เลยนอนหลับนอนสลบคาหนังสือแบบนี้เป๊ะเลยโหนี่มันสะท้อนชีวิตเราชัดๆแล้วนี่คืออะไรอ่ะนี่อันนึงให้มาด้วย นี่นะคะ มันเป็นหนังสือเล็กๆเสียดายที่อ่านภาษาญี่ปุ่นมาออกแต่เหมือนอาจจะเป็นนิทานสั้นเรื่องสั้นการ์ตูนสั้นอะไรอย่างงี้ปะเฮ้เฮ้เฮ้ดูสิเฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะมันก็มาคู่กันใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ง้างออกมาแล้วก็ <laughs> อันนี้คือวิธีที่ถูกต้อง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ก็จะเป็นอาจจะเป็นตัวละคร ตัวสักตัวหนึ่งที่ดังๆในประเทศญี่ปุ่นนะคะนี่สมมติว่าไอ้นี่คือหนังสือของเราและไอ้นี่ก็จะแบบคั่นไว้อย่างนี้เสร็จแล้วก็ห้อยปล่อยตกลงมาอย่างนี้ค่ะ แต่มันก็จะมีห้อยๆเก๋ๆอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักโอ้เดี๋ยวเอาไปใช้ สวยๆน่ารักน่ารู้อะ <laughs> เย้เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับการ review ของซอฟในวันนี้กับเจ้า gashapon ภาคที่ 2 ไข่ gashapon ใบไหนเพื่อนๆถูกใจตัวไหนยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะมีไอเดียอะไรเจ๋งๆอยากให้ซอฟมา review เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเช่นกันค่ะและสำหรับใครนะคะที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วยังไม่ได้กด Subscribe YouTube ช่องนี้ก็กดได้ที่ตรงนี้เลยจะได้ไม่พลาดคลิป review ใหม่ๆจากซอฟก่อนใครเลยนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าซอฟจะเอาอะไรมา review อีกอย่าลืมติดตามชมวันอังคารทุ่มครึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย